เหตุการณ์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่แฟนบอลต้องจดจำ Ari magazine จะขอพาทุกคนย้อนรอยเรื่องราวของไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ย้อนไปที่จุดเริ่มต้นก่อนจะเปิดฤดูกาล สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ แชมป์แรกแห่งปี ศึกแชมป์ชนแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ การพบกันระหว่างแชมป์ไทยลีก สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด และแชมป์บอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพ สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี สิ้นสุดเสียงนกหวีดในเวลา เก้าสิบ นาที เชียงรายยูไนเต็ดสามารถเก็บชัยเหนือการท่าเรือ เอฟ ซี ได้สำเร็จ พร้อมประกาศให้ทุกทีมในไทยลีกรู้ว่า ปีนี้เราจะมาป้องกันแชมป์ ห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งดีลของการซื้อขายที่เกิดขึ้นก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ทำให้แฟนบอลไทยต้องฮือฮากันอีกครั้ง เทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดา กับการเดินทางหาความท้าทายใหม่อีกครั้ง สู่การคัมแบ็กเจลีก สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด แถลงข่าวเปิดตัวธีรศิลป์แดงดา ย้ายไปร่วมทีมชิมิสึเอสเพาในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นด้วยสัญญา สอง ปี โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม เป็นหมายเลขที่ตำนานของสโมสรอย่างชินจิโอคาซากิที่เคยสวมใส่เอาไว้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ไทยลีกเริ่มเปิดฤดูกาล หลังจากเปิดฤดูกาลได้ไม่นาน ไทยลีกก็ต้องยุติการแข่งขันไปชั่วคราว เนื่องจากพิษร้ายที่เข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทำให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยสั่งหยุดพักการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกไปถึง สาม ครั้ง จนสุดท้ายแล้วสามารถกลับมาแข่งขันต่อได้ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบ ปิดตำนานเมืองทองยูไนเต็ดยุคดรีมทีมปี สองพันสิบหก อีกปีแห่งยุคทองสำหรับทัพกิเลนผยองที่สามารถคว้าแชมป์ไทยลีกได้สำเร็จ แต่หลังจากดื่มด่ำกับความสำเร็จในปีนั้นได้ไม่นาน สโมสรก็เริ่มทยอยปล่อยนักเตะตัวหลักๆออกไปเรื่อยๆ ทำให้พวกเขาไม่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์ไทยลีกได้อีกเลยนับตั้งแต่จากนั้นเป็นต้นมา ผู้เล่นตัวหลักชุดแชมป์ไทยลีกสองคนสุดท้ายก็จากทีมไปในฤดูกาลนี้ อย่างปราการหลังตัวหลักอดิศรพรหมรักษ์ที่ย้ายไปสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี และกัปตันทีมอย่างสารัชอยู่เย็น ย้ายไปร่วมทีมกับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด เข้าสู่เดือนตุลาคม เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของไทยลีก เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก จาก True Vision ถึงบริษัทเซนเอนเตอร์เทนเมนต์ มาโน่โพกิ้งโบกมือลาทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่อยู่มานานกว่า หก ปี อเล็กซานเดร์กามาหนีเมืองทองหวนคืนถิ่นปราสาทสายฟ้ารอบที่สอง และปิดท้ายที่คอนเซปต์ที่ว่าปลุกกิเลนต้องใช้กิเลน เมืองทองยูไนเต็ดแต่งตั้งตำนานของสโมสรอย่างมาริโอยูลอฟสกี้ขึ้นเป็นเฮดโค้ช ธันวาคม สองพันยี่สิบ ส่งท้ายทีมเก่าต้อนรับทีมใหม่ เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเลขสองต้องลุกเป็นไฟ สี่ดีลแห่งการซื้อขายที่ถือว่าแฟนบอลตั้งหน้าตั้งตาคอยกันเลยทีเดียว ศูนย์หน้าตำนานไทยลีกทั้งไทยและต่างประเทศอย่างดิเอโก้หลุยส์ซานโตและธีรศิลป์แดงดาย้ายเข้าสู่ทัพกระต่ายแก้ว บี จี ปทุมยูไนเต็ด เฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสย้ายเข้าสู่ทัพแข้งเทพทูแบงคอกยูไนเต็ด และการกลับมาอีกครั้งของเจ้าชายมังกรธีรเทพวิโนไทยย้ายเข้าสู่ทัพมังกรไฟโปลิสเทโล เอฟ ซี ดีลการซื้อขายในไทยลีกปีนี้ที่ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จมากที่สุด คือดีลคู่แฝดอักษรศรีที่เคยรับใช้ต้นสังกัดอย่างโปลิสเทโล เอฟ ซี มาอย่างยาวนานตั้งแต่ชุดเยาวชนจนขึ้นทีมชุดใหญ่ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องย้ายทีมออกไปสโมสรใหม่อย่างการท่าเรือ เอฟ ซี เนื่องด้วยปัญหาต่างๆของสโมสร แต่แล้วการย้ายทีมครั้งนี้อาจจะทำให้เจ้าตัวต้องผิดหวังเป็นอย่างมาก จากการลงเล่นของทั้งคู่ทิตาวีลงสนามไปเพียงสี่นัดเท่านั้นและทิตาธรได้รับโอกาสลงสนามเพียงแค่นัดเดียวจากดาวรุ่งที่จะกลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคต ต้องตกกลายมาเป็นตัวเลือกที่สามที่สี่ในระดับสโมสร บันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด ชาตรีฉิมทะเลเจ้าชายกระต่ายแก้วเป็นคนแรกที่สามารถยิงประตูครบหนึ่งร้อยประตูให้กับสโมสรที่เขารับใช้มานานกว่าสิบสี่ปีได้สำเร็จ ต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟ ซี ผู้ส่งสองสโมสรตกชั้นอย่างเป็นทางการภายในระยะเวลาเพียงแค่สามวัน เก้า มีนาคม วิลเลียมโมต้าซัดแฮตทริกพาประจวบ เอฟ ซี เอาชนะระยอง เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง ส่งระยอง เอฟ ซี ตกชั้นเป็นทีมแรก ต่อด้วยวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม เอาชนะตราด เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง ส่งตราด เอฟ ซี ตกชั้นเป็นทีมที่สองอย่างเป็นทางการ และแล้วก็มาถึงวันสุดท้าย ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด บทสรุปส่งท้ายไทยลีก สองพันยี่สิบ อย่างเป็นทางการ แชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ ครั้งนี้มาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ด้วยการจารึกประวัติศาสตร์แชมป์ไทยลีกที่คว้าแชมป์เร็วที่สุดก่อนจบฤดูกาลถึง หก นัด สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด และมีอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในนัดสุดท้าย คือแชมป์ไร้พ่ายเป็นทีมที่สามของศึกไทยลีก แต่ต้องมาจบลงด้วยการแพ้พ่ายให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทำให้แชมป์ไร้พ่ายยังคงเป็นแค่ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้น อีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าสำคัญไม่แพ้กัน คือศึกชิงพื้นที่รอดตกชั้นระหว่างสุพรรณบุรี เอฟ ซี และสุโขทัย เอฟ ซี มีแค่เงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่จะทำให้สุพรรณบุรีรอดตกชั้น คือต้องเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ให้ได้เท่านั้น สุดท้ายสุพรรณบุรีก็สามารถทำได้ เอาชนะสุโขทัยไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ส่งผลให้สุโขทัย เอฟ ซี ตกชั้นไปในที่สุด และจบการลุยศึกไทยลีกไว้เพียงแค่ ห้า ฤดูกาลเท่านั้น ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบหก ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ สุดท้ายแล้วแฟนบอลท่านไหนมีเหตุการณ์ที่น่าจดจำสำหรับฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หากชอบคอนเทนต์ของพวกเราสามารถกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Ari Magazine ได้เลยนะครับ